สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ SHINOHAWA Channel ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่เป็น Digital Timer CH3 Timer 6 ช่วงครับ ระหว่างเวลา 0.01 วินาทีถึง 990 ชั่วโมงครับ ใช้สำหรับไฟ 220 โวลต์ครับ สำหรับตัว Timer Digital CH3 Timer 6 ช่วงประกอบไปด้วยตัว Timer และตัว Socket ครับ ประโยชน์ใช้สำหรับ ตั้งเวลาเปิดปิดเครื่องจักรอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆครับ
ครับต่อไปจะ ให้มาดูลักษณะรูปร่างหน้าตาของ Timer Digital CH3 นะครับ แถวบนจะเป็นเวลาจริง ในการทำงานของเครื่องจักร ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งเวลา ปุ่มนี้จะเป็นช่วงเวลาชั่วโมงนาทีวินาที ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งตัวเลขนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ตรงนี้จะเป็นโหมด A โหมด B ซึ่งจะอธิบายให้ฟังตอนหลังนะครับ ตรงนี้แสดงสัญลักษณ์ ไฟว่าใช้ไฟกี่โวลต์ ตัวนี้จะเป็น 220 โวลต์ AC นะครับ ด้านนี้จะเป็นที่เสียบกับซ็อกเก็ตนะครับ ใช้ซ็อกเก็ต 8 ขากลมนะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะของซ็อกเก็ตนะครับ เราใช้ซ็อกเก็ต 8 ขากลมนะครับ ครับ ต่อไปจะอธิบายวงจรด้านข้างที่อยู่ที่ตัว timer นะครับ 2 กับ 7 เป็น power ไฟเข้านะครับ 3 เป็น contact NO ของ A และ B 4 คือ contact NC ของ A โหมด A และ B 5 เป็น contact NC ของ timer 6 คือ contact NO ของ timer นะครับ อันนี้เราได้ต่อ สายไฟเข้ากับวงจร timer ไว้แล้วนะครับ ตามเลข ที่อยู่ด้านข้างของตัว timer นะครับ ครับ ต่อไปจะทดสอบการทำงาน อันนี้เราต่อกับอุปกรณ์ไว้แล้วนะครับ อันนี้เราจะเลื่อนเป็นโหมด A เราได้ตั้งเวลาไว้ที่ 5 วินาทีนะครับ เรามาลองดูการทำงาน ของ timer CH3 โหมด A กันนะครับ จ่ายไฟเข้าไปนะครับ เวลาของ timer จะเริ่มทำงาน พอครบกับที่เราตั้งไว้แล้ว จะเปลี่ยนหน้า contact เป็น NO ครับสำหรับการทำงานของ timer CH3 โหมด B นะครับ ปรับขึ้นมาตรงเป็นโหมด B นะครับ ถ้ายังไม่ได้จ่ายไฟเข้า timer หน้า contact จะอยู่ที่ NC นะครับ หน้า contact จะอยู่ที่ NC นะครับ ครับทีนี้เราจะมาลองจ่ายไฟเข้า timer ดูนะครับว่าโหมด B ทำงานยังไง ถ้าจ่ายไฟเข้า timer ไปแล้วหน้า contact จะเปลี่ยนการทำงาน ตามเวลาที่เราตั้งไว้ จะเปลี่ยนหน้า contact ไปที่ NO นะครับ ครับตัวนี้จะทำงานตลอดนะครับจนกว่าเราจะตัดกระแสออกจาก timer นะครับ หน้า contact จะอยู่ที่ NO ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการทำงานของ Digital Timer รุ่น CH3 6 ช่วง ไฟ 220 โวลต์นะครับ
หวังว่าจะได้ประโยชน์จากการใช้งาน Digital Timer CH3 ครั้งต่อไปจะมีสินค้าตัวอื่นมาแนะนำ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ SHINOHAWA Channel ขอบคุณครับ สวัสดีครับ